ถึงเรื่องสมัยพระพุทธเจ้า ท่านจักขุบาล เถระ ท่านจักขุบาลเถระ ท่านเป็นคนที่ บวชในพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธา บวชในพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธากล้าแข็ง เพื่อจะทำ อาสวะกิเลสให้สิ้นไป ในพรรษาหนึ่ง ท่านตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ในพรรษานี้ เราจะทำความเพียร ในพระพุทธศาสนา ให้ยอดยิ่ง ในระหว่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีพระชนชีพอยู่นี้ เฉพาะพระพักตร์ ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะไม่นอน คือจะไม่เอนกายทาบกับพื้น จะพึงมีอิริยาบถสามอย่างเท่านั้น คือนั่ง กับยืน กับเดิน แต่นอนเว้นเสีย ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อท่านอธิษฐานจิตตั้งสัตย์ ดังนั้นแล้ว3 เดือน ท่านก็ ไม่นอน คือทำความเพียรอย่างเดียว ทำความเพียรอย่างเดียว ก็ในเมื่อทำความเพียร อย่างเดียวถึง3 เดือนไม่นอน โรคในตา มันก็กำเริบขึ้น <coughs> คือน้ำตาไหล น้ำตาก็ไหลออกมาโดยที่ ไม่ได้หลับได้นอนนั่นแหละ เมื่อน้ำตาไหลออกมา มันก็ทำให้ ตาช้ำอยู่เสมอ และ ทำให้เกิด เป็นโรคตาขึ้นมา เมื่อเป็นโรคตาขึ้นมา ก็ ไม่ยอมให้หมอรักษา <coughs> แม่หมอมารักษา ก็ไม่ยอม ให้ ยาไหลเข้าในตา เพราะท่านไม่นอนหงาย น้ำยามันก็ไม่เข้าไปในตา หมอก็เลยให้ยาไม่ได้ผล ในที่สุดหมอก็ไม่ยอมเอา ทอดทิ้งเสีย หนักเข้าหนักเข้า หนักเข้าที่สุดบาง ประจวบกับวันออกพรรษา ท่านก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ และพร้อมกันนั่นเอง ดวงตาของท่านจักขุของท่าน ก็แตกทำลาย จักขุของท่านแตกทำลายพร้อมกับสำเร็จพระอรหันต์ ในวันออกพรรษา แล้ว จากนั้น ภายหลัง <coughs> ไป เฝ้าพระพุทธเจ้า ที่กรุงสาวัตถี ได้เฝ้าพระพุทธเจ้าที่กรุงสาวัตถี แล้วก็กลางคืน ท่านก็เดินจงกรม ด้วยไม้เท้า <coughs> เอาไม้เท้าเป็นที่พึ่ง ถึงจักขุท่านไม่เห็นแล้ว ท่านก็ใช้ไม้เท้าค้ำเอา เดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมา แต่ถ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ในคืนวันนั้น ก็เป็นวันคืนที่มีฝนมีฟ้า ทำให้พวกแมลงค่อมทองหรือแมลงเม่า มันก็ออกจากรู ออกจากปวก มันออกจากรูออกจากปวกมากมายแล้วก็บินมาแล้วก็มา เกาะมาจับอยู่ตามที่จงกรมของท่าน แต่ท่านก็ไม่เห็น ท่านก็มองไม่เห็น ก็เหยียบย่ำตาย เหยียบย่ำตายเป็นอันมาก ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตอนเช้าพวกภิกษุสามเณร มาเห็นเข้า ก็กล่าวติเตียน ว่าท่านทำบาป ท่านทำกรรมอันไม่ดี ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า ก็ไปกราบเรียนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ก็จึงได้เรียกประชุมพร้อมกัน ได้เรียกมาประชุมพร้อมกันใครเป็นคนเห็นใครเป็นคนติเตียนใครเป็นคนกล่าวใครเป็นคนโจทย์ <coughs> ก็มีคนไปเห็นกันมาก ทั้งภิกษุทั้งหมู่สามเณร ก็ส่วนมากก็เป็นปุถุชน แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า อันนี้ไม่เป็นบาป อันนี้ไม่ใช่ท่านทำบาป เพราะว่า พระอรหันต์นั้น ท่านพ้นจากบาปแล้ว การเป็นบาปนั้น ขึ้นอยู่กับเจตนา เจตนาของท่านไม่มี ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสถามภิกษุสามเณรทั้งหลายว่า <coughs> ไอ้พวกที่ไม่เห็น ก็ถามว่าพวกท่านเห็นหรือ บางองค์ก็ว่าไม่เห็น บางองค์ที่ว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ว่า พวกท่านไม่เห็น กรรมก็ไม่เห็นบาปก็ไม่เห็นแก่ท่านจักขุบาลเหมือนกัน <coughs> เพราะท่านจักขุบาลนั้น ไม่มีเจตนาที่จะเหยียบย่ำสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ตาย ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เป็นอันว่าสัตว์ที่ตายไปนั่น ด้วยอำนาจกรรมของตัว คือหมู่แมลงเม่านั้นตายไปเพราะกรรมของตัว แต่ว่า พระจักขุบาลนั้น ไม่เป็นกรรมคือไม่เป็นบาป คือเพราะไม่มีเจตนานั่นเอง <coughs> ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็คือ บาปก็ดี บุญก็ดี สรุปแล้วมันขึ้นอยู่กับจิต ขึ้นอยู่กับจิตอันเดียว ถ้าไม่มีจิตประกอบด้วย มันก็ไม่เป็นบาปหรือไม่เป็นบุญ ดังที่ท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อ ได้ยกตัวอย่างมาถึงท่านจักขุบาล ถึงจะเหยียบย่ำ แมลงตายเป็นอันมากเป็นกอบเป็นกอง มันก็เป็นบาปขึ้นมาไม่ได้เพราะเจตนานั้นไม่มี แต่อีกประการหนึ่ง ท่านก็ เป็นพระอรหันต์แล้ว มันก็จะเป็นบาปได้อย่างไร จิตอกุศล มันมีแก่ปุถุชนเท่านั้นแหละ แต่พระอรหันต์นั้นจิตเป็นอกุศลนั้นไม่มี นี่ก็คือ เรื่องเกี่ยวแก่พระพุทธศาสนา หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อมีมากมาย แต่เมื่อมากมายอย่างไรก็ตาม จนร่ำเรียนกันไม่ทั่วไม่ถ้วน แต่เมื่อย่อแล้ว ก็มีสามอย่าง และย่อที่สุดแล้วก็คือมีอย่างเดียว คือจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้ใดรักษาจิต ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลัก คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ตรัส เป็นพระคาถาว่า มโนปุวังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยา มนัสสาเจปดุเทนะ ปาสติวากโรติวา ตะโตนัง ลุกมันเวติ จักกังวะวะหโตปดัง คือว่าธรรมทั้งหลายทั้งมวลนั้นน่ะ มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นผู้ที่เป็นไปก่อน พูดก็ดี ทำก็ดี พูดก็ดีทำก็ดีถ้ามีจิตใจชั่ว หรือมีจิตใจเป็นบาป ทุกข์นั้นก็ย่อมตามบุคคลผู้นั้นไป แต่ถ้า ไม่มี จิตใจชั่ว ไม่มีจิตใจเป็นบาป จะพูดไปอย่างไรทำไปอย่างใด ด้วยอาการ อันนั้นก็ไม่เป็นบาป ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า <coughs> ฉะนั้น ในวันนี้ ท่านพระคุณเจ้าแสดงมาถึง โอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามประการ หรือมากมายแต่แล้วโดยที่สุด ย่อแล้วก็เหลือหนึ่งคือจิต ดังที่เทศนามาโดยย่อก็ขอยุติลงด้วยประการฉะนี้